เราได้ลงแรงลงอะไรทำอะไรยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวเราจะพูดว่า station
ก็ปลูกต้นไม้เนอะแล้วก็ไปทาสีศาลาค่ะ
เสก เพื่อเป็น
แล้วก็มีถู
ปกติเราได้ทำอะไรแบบนี้แบบ
อยู่บ้านทำสวนเองอยู่แล้ว
อืม
ตัดมีพอดีปลูกต้นกล้วยเอ่อเล็บมือนางค่ะ แล้วตัดเองตัด
เออ
เอาบันไดยืมบันไดข้างบ้านมา แล้วก็ปีนตัดตัดตัดเองหมดเลยค่ะ
แสดงว่าเราก็คลุกคลีกับธรรมชาติพอสมควรเหมือนกันเนาะเอาช่วยให้แฟนๆรณรงค์มาดูแลรักษาสาธารณประโยชน์อะไรแบบนี้ด้วยกัน
ใช่ค่ะ ก็อยากให้หนึ่งมี่อยากให้ทุกคนอะเรื่องขยะไม่อยากไม่อยากให้ทิ้งขยะเพราะมี่เป็นคนเดียวที่แบบเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่เคยทิ้งขยะไม่เป็นที่เลยจริงๆขนาดเปลือกลูกอมแค่นิดเดียวมี่ยังเก็บกลับไปทิ้งบ้านเลยอะก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยเก็บขยะไปทิ้งในถังขยะเนาะอย่าแบบแค่คนหนึ่งทิ้งคนหนึ่งก็ต้องตามตามตามต่อไปมันก็ล้นสกปรกอะเนาะ
คนละไม้คนละมือเนาะช่วยกัน อัปเดตผลงานเราบ้างนะตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เหรอคะ ขายน้ำเสาวรส
อ่าเป็นธุรกิจของตัวเองของครอบครัวหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ ของตัวเองทำเองเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมเราถึงไปหยิบจับอันนี้ล่ะ
ก็ตอนแรกไปขายที่ตลาดมะลิแล้วผลผลตอบรับมันดีมันโอเคก็เลยแบบก็เลยมามาเริ่มมาทำขายเองก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำอยู่ว่างๆอะเนอะ
ตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างล่ะคะลงตลาดไหนยังไง
ตอนนี้กำลังไปเดี๋ยววันเนี้ยไปจับฉลากที่ตลาดรถไฟรัชดา
อ่า
ว่าจะได้ตรงไหน
เราไปเองทุกครั้งไหมคะ
วันวันวันหมายถึงว่าครั้งที่แล้วก็ไปที่ตลาดมะลิไปเองเหมือนกันค่ะ
มีผู้ชงผู้ช่วยไปตามขนของ
ก็มีเพื่อนมีเพื่อนค่ะแต่ว่า ไปซื้อเสาวรสอ่ะมี่ก็ไปซื้อเองถึงตลาดสี่มุมเมืองก็เป็นคนไปซื้อเองแล้วก็เป็นคนกลับมาทำเองที่บ้าน
คือทำเองทุกขั้นตอนถึงจะมาขาย
ใช่ค่ะ ทุกทุกขั้นตอนเลยค่ะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ คนก็ชมว่าโอเคอร่อยเพราะ ที่มี่ทำอ่ะมี่ไม่ได้ทำเหมือนทำแล้วไม่ได้อะไรไม่รู้จะทำทำไมเหมือนกันแต่ทำเราทำเพราะแบบเราอยากกินน้ำอร่อยอร่อยเราก็ทำให้คนอื่นกินอร่อยอร่อยเหมือนกัน
มีจะปรับเป็นผลไม้อื่นๆบ้างไหมคะ
อาจจะมีค่ะเพราะตอนนี้ตั้งว่าเอมี่จูสแต่ยังไม่ยังไม่ได้แนะยังไม่ได้แบบเจาะจงว่าเป็นอะไร
เราไปขายในทุกตลาดก็คือวันวันละหนึ่งตลาดนี่แหละคะไม่ได้แบบมีที่ฝากขายไหม
ก็คืออาจจะมีส่งส่งฝากฝากร้านพวกแบบพี่ที่รู้จักตรงตลาดหัวมุมบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เวลาเราไปขายของคนมาทักหรือมา ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
บอกว่าหน้าเหมือน
แล้วเราบอกบอกบอกว่าอะไรก็คือเรานี่แหละ
ไม่ก็บอกว่าหน้าเหมือนเขาก็เชื่อบางคนเขาก็เชื่อ
ไม่ไม่เราไม่ได้เขินอายใช่ไหมว่าว่าว่าเมื่อก่อนทำงานในวงการ
ได้นะครับซุปเปอร์สปอร์ตครับรบกวนเก็บเข้ามาอีกหลังเข้ามาหลังไว้นะครับผมนะครับ
ไม่ไม่ไม่อายเลยค่ะมันเป็นเป็นก็มันเป็นอาชีพสุจริตเหมือนกันเนาะ
แล้วก็แถวแถวแถว
ณตอนนี้ยึดอันนี้เป็นอาชีพหลัก
ชุดนะครับผม
ไม่ไม่ก็ไม่ได้หลักค่ะก็คือก็ยังทำงานวงการถ้ามีอะไรให้ทำก็ยังทำอยู่แต่แบบแค่เวลา
รบกวนย่อลงนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวซุปเปอร์สปอร์ต ซุปเปอร์สปอร์ตยืนปกติครับแต่ว่าแถวหน้าซุปเปอร์สปอร์ตรบกวนย่อลงนิดนึงนะครับโอเค
เวลาแบบไม่มีอะไรทำแล้วแบบคนอยากอยากทานก็บอกไม่ได้มี่ก็ทำทำให้ได้
เดี๋ยวรอรถโดยสารอีกแป๊บนึงนะครับรถโดยสารกำลังทยอยมาแล้วนะครับผมได้ครับเดี๋ยวรอทีเดียว
มีเอาไปให้ที่ทีมงานที่กองหรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็ให้แบบพวกแบบ
เลยเนาะ
ระหว่างระหว่างรอขอสัก
วันก่อนก็เพิ่งไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถ้าคนสนใจจะติดต่อจะจะทานอ่ะบอกไม่ได้ผ่านไอจีไม่ได้เลยเดี๋ยวทำให้สิบขวดก็ทำ
อ่า อัปเดตงานในวงการ ตอนนี้มีทำอะไรอยู่ยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็รอค่ะรอรอพี่หน่องว่าจะให้กลับไปเล่นน้องใหม่หรือเปล่าเพราะตอนแรกมี่ไปรับเชิญเป็นครูฝึกสอนแล้วมี่ก็เลยขอเขาแบบขอไปบรรจุเป็นครูเป็นครูประจำดีกว่าไม่มีอะไรทำอ่ะเนอะ
มีแค่ชิ้นเดียวไหมคะหรือว่ามี
ยังไม่รู้ค่ะก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่มี่อยากเล่นตลกมาก อยากเป็นนักแสดงตลก
เริ่มมีใครแยบๆมาหรือยังคะว่าแบบว่าไปตลกกันไหมหรือไป ร่วมนู่นร่วมนี่
ยังไม่ก็ขออาเป็ดบอกรออาเป็ดอยู่ตอนเนี้ย
ก็คือรออยู่ในในทุกๆด้านที่เราเสนอไป
ใช่ค่ะก็มี่ไม่อยากเล่นแบบไม่อยากเป็นแบบผู้หญิงสวยๆอะไรไม่ชอบอะ
ไม่ใช่สไตล์เรา
อืม
เราแอบน้อยใจไหมว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้รับเป็นตัวเลือกเหมือนคนอื่น
อืมไม่ค่ะก็ทำไงได้เราอายุเราก็เยอะแล้วอะเนาะเด็ก อายุน้อยๆเขาก็ขึ้นมาก็เป็นก็เป็นโอกาสของเขาอะค่ะ มี่ไม่ได้แคร์อยู่แล้วว่าจะมีหรือไม่มีก็ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยากให้อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เรามาสายชิลเนาะมีก็
ใช่ก็ถ้าไม่มีก็อาจจะกลับไปอยู่บ้านนั่นแหละค่ะ
อืมเราไม่ได้อยากทำอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะกับในวงการบันเทิงมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำไหม
ก็เนี่ยอยากเล่นตลกไง
ก็คือรออยู่
อยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักร้อง <chuckles>
อัปเดตอาการป่วยแล้วบ้างตอนนี้หายร้อยเปอร์เซ็นต์
หายหมดแล้วค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรยังไงเลยแสดงว่าก็ทำงานลุยทุกอย่าง
ไม่มีค่ะ ใช่ลุยทุกอย่างแล้วค่ะ
ฝากให้ผู้จงผู้จัดหรืออะไรยังไงที่แบบเราทำอันนี้ได้นะเรียกใช้เราได้อะไรแบบนี้
ก็ฝากผู้จัดทุกคนนะคะก็มี่ ถ้าคิดว่ามี่เล่นอะไรได้ก็ ก็มี่ก็อยากเล่นเหมือนกันก็ลองลองมาลองให้มี่เล่นดูเนาะก็มี่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
แต่ตลกกับร้องเพลงนี่คือแบบ
อยากอยากทำ
โอเคขอบคุณค่ะ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง